อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่าน เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการเรียนรู้ในเดือนอันประเสริฐ ในช่วงเวลาอันพิเศษก่อนที่เราจะละศีลอดกัน ช่วงเวลาที่ดุอามุสตะญับ ช่วงเวลาที่เรากำลังจะปิดท้ายการงานของเราที่เราผ่านมาในวันนี้ อัลลอฮ์จะรับมันอัลลอฮ์จะไม่รับมันอยู่ในช่วงนี้แหละนะครับฉะนั้นเป็นโอกาสดีที่เราจะใช้มันในการศึกษาศาสนาของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่รักทุกท่าน เรายังคงอยู่กันในเรื่องของโรคร้ายของหัวใจ ที่มันมาทำร้ายหัวใจมุมิน นะครับซึ่งก่อนจะเข้าเรื่องโรคร้ายเราต้องคุยเรื่องตักวาก่อนซึ่งเป็นรากฐานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเราขึ้นมา ในสองครั้งก่อนที่เราเจอกันนะครับเราได้คุยกันถึงผลเสียของการไม่มีความตักวายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับมีผลเสียอย่างไรบ้างทำให้เกิดอะไรต่อมีอะไรมากมายนะครับซึ่งแต่ละอย่างเป็นผลเสียที่น่าเกลียดน่ากลัวมากๆนะครับ พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานบอกว่า ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูโอ้ศรัทธาชนทั้งหลายกุติบะอะลัยกุมุสซิยามุกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน การถือศีลอดได้ถูกกำหนดให้แก่ตัวของพวกท่าน เหมือนกับที่มันได้ถูกกำหนดให้กับกลุ่มชนก่อนหน้าพวกท่าน ละอัลละกุมตัตตะกูนเพื่อที่พวกท่านทั้งหลายจะได้มีความตักวายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ให้รอมฎอนกับเรามาเป็นโอกาสอันพิเศษ หลายๆคนกำลังน้ำตาเป็นสายเลือดอยู่ในหลุมศพของพวกเขาทำไมนะรอมฎอนที่ผ่านมาฉันไม่เอาให้เต็มที่ แค่อัลลอฮ์รับรอมฎอนของฉันนะกูโบฉันก็เป็นสวรรค์แล้ว การสอบสวนของมลาอิกะฮ์ที่สอบสวนฉันฉันคงไม่ต้องลำบากแบบนี้หรอกฉันน่าจะสบายกว่านี้ฉันน่าจะตอบคำถามได้ง่ายกว่านี้ฉันน่าจะปลอดภัยในกูโบมากกว่านี้กูโบฉันน่าจะสว่างกว่านี้น่าจะกว้างกว่านี้ การงานที่มาอยู่เพื่อนฉันมาอยู่เป็นเพื่อนฉันเนี่ยน่าจะมางดงามสวยงามกว่านี้ ร้องไห้ ร็อบบิรจิอูนโอ้อัลลอฮ์ฉันขอกลับมาหน่อย ละอัลลีอามัลุศอลิฮันฟีมาตะรัก หวังว่าฉันจะได้ทำความดีสักอย่างที่ฉันได้ทิ้งไปอยากจะกลับมา อยากจะกลับมาแต่ไม่มีโอกาส ในขณะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้โอกาสกับเรากลับมาอีกปีหนึ่ง ในปีนี้เป็นอีกปีหนึ่ง แต่ อาจจะเป็นปีสุดท้ายของใครบางคนในหมู่พวกเราก็ได้ ซึ่งใครบางคนคนนั้นอาจจะเป็นตัวของเราเองก็ได้ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่ารอกิมาอัมฟุ ช่างหน้าอัปยศยิ่งช่างหน้าต่ำต้อยยิ่ง ใครก็ตามที่รอมฎอนได้มายังเขา อยู่กับเขาจนกระทั่งผ่านพ้นไป แต่เขาไม่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺไม่อภัยให้กับเขาแปลว่าเขาต่ำต้อยแปลว่าเขาขาดทุน ความเสียหายที่ยิ่งใหญ่ คำว่าอัปยศคำว่าต่ำต้อยที่นบีบอกเราตรงเนี้ย หมายความว่าเราจะไม่รอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเราเป็นคนคนนั้น หมายความว่าการลงโทษของอัลลอฮ์ที่มีมายังเรานั้นเราหลีกมันไม่พ้นเราหนีมันไม่พ้น ฉะนั้นพี่น้องครับนี่คือโอกาส โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราอยู่ในช่วงแรกของเดือนรอมฎอน ช่วงแรกเราสามารถจะกักตุนผลประโยชน์ตักตวงผลประโยชน์อะไรต่างๆของเราได้เต็มที่เลย ทำความดีให้มากขึ้นเริ่มด้วยกับการขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเริ่มด้วยกับการอภัยให้กับพี่น้องของเราเองคนรอบพี่น้องมุสลิมของเราคนที่เป็นเครือญาติไม่ได้เป็นเครือญาติอภัยให้แก่กันและกันเพื่อที่การงานเราจะไม่ถูกแขวน หลังจากนั้นก็เริ่มด้วยกับการละทิ้งสิ่งที่ไม่ดีต่างๆที่เราได้กระทำไป ต่อมาก็เริ่มด้วยกับการเพิ่มความดีทีละอย่างสองอย่างที่เราสามารถจะเพิ่มได้ ละหมาดให้นานขึ้นอ่านกุรอานให้เยอะขึ้น บริจาคให้มากขึ้น นับทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์มากขึ้นยิ้มแย้มแจ่มใสให้มากขึ้นค่อยๆเพิ่มไปทีละอย่างสองอย่าง จนท้ายที่สุดถึงวันหนึ่งในเดือนรอมฎอนเราจะมีความสมบูรณ์ในตัวของเราแล้ว และเมื่อถึงวันนั้นอัลลอฮ์ก็จะประกาศแก่มลาอิกะฮ์ทั้งหลายบอกว่าเนี่ยบอกบ่าวของฉันคนนี้นะฉันปล่อยเขาจากนรกแล้วยังไม่พ้นรอมฎอนเลยแต่พ้นไปเรียบร้อยแล้วอัลลอฮ์ปล่อยแล้ว ฉะนั้นส่วนที่เหลือหลังจากนั้นก็เป็นกำไรในชีวิตของเราเป็นการเลื่อนขั้นยกเกียรติของเรา พี่น้องต้องไม่ลืมนะครับว่าในเดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนที่อัลลอฮ์จะประดับประดาสวรรค์ให้สวยยิ่งขึ้นกว่าปกติอีกอัปเกรดสวรรค์ขึ้นมา ทั้งอัปเดตทั้งอัปเกรด พัฒนาขึ้นมา สูงขึ้นไปอีกสวยขึ้นไปอีกยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก อัลลอฮ์ตรัสเตรียมมันให้กับบ่าวของพระองค์ที่อุตส่าห์อดข้าวอดน้ำอดความชั่วต่างๆอดทนในการทำความดีต่างๆเพราะรักอัลลอฮ์เพราะกลัวอัลลอฮ์เพราะความตักวานี่แหละอัลลอฮ์ขยายให้อัลลอฮ์เพิ่มพูนให้กับเรา ฉะนั้นถ้าเราพลาดนบีว่าฟะมัน ฮุริมาอันฮาฟะกัดฮุริมใครก็ตามที่พลาด จากความดีใดๆก็ตามในเดือนรอมฎอนที่เขาควรจะได้เนี่ยเขาคือผู้ที่พลาดอย่างร้ายแรงแล้ว เขาอดแล้ว ฉะนั้นบรรดาซอฮาบะห์ริฎวานุลลอฮุอะลัยฮิมพอเข้าถึงเดือนรอมฎอนแล้วเนี่ยบางคนไม่ออกจากสุเหร่าเลยครับ กินข้าวซะฮอเสร็จปุ๊บเข้าสุเหร่าอยู่สุเหร่าทั้งวันจนอิฟตอร์ คนถามว่าทำไมท่านไม่ออกมาเลยล่ะเขาบอกว่าฉันกลัวว่าการถือศีลอดฉันจะเสียหายฉันต้องการจะรักษาการถือศีลอดให้สมบูรณ์ที่สุด หยุดการค้าการขายอาจารย์บางคนหยุดแม้กระทั่งการสอนอิหม่ามชาฟีหยุดสอนอิหม่ามมาลิกหยุดสอนอิหม่ามอะห์มัดหยุดสอน อาจารย์ทำไมไม่สอนรอมฎอนมันดีนะ ท่านบอกว่าสอนมาทั้งปีแล้วตอนนี้ขอทำอิบาดะห์เพื่อตัวของฉันเองโดยตรงเลย หยุด อิหม่ามชาฟีอ่านกุรอานจบวันละ2 รอบ วันละ2 รอบรอบแรกอ่านจบในช่วงกลางวันอ่านปกติรอบที่2อ่านในการละหมาดตะฮัจญุด ซุบฮานัลลอฮ์ ละหมาด8 รอกอะห์30 ยุซ11 ชั่วโมงเฉพาะอ่านกุรอานอย่างเดียว12 ชั่วโมง ยังไม่รวมซูเราะห์ฟาติฮะห์ยังไม่รวมรุกัวยาวๆยังไม่รวมสุญูดไม่รวมอะไร นั่นคือความรักที่มีต่ออัลกุรอานความรักที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นท่านอุสมานรอฎิยัลลอฮุอันฮุบอกว่าหัวใจใดก็ตามที่รักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงแล้ว หัวใจนั้นไม่มีทางที่จะเบื่อหน่ายจากการอ่านอัลกุรอานและการรำลึกถึงอัลลอฮ์ จะไม่เบื่อยิ่งอ่านยิ่งมีความสุขยิ่งได้ละหมาดยิ่งมีความสุขยิ่งได้รำลึกถึงอัลลอฮ์ยิ่งได้มีความสุขยิ่งได้บริจาคยิ่งมีความสุขยิ่งได้ถือศีลอดยิ่งมีความสุข ฉะนั้นพี่น้องระวังนะ เราลองดูซิว่าหัวใจของเรากับความดีต่างๆเหล่านั้นเป็นอย่างไรเราเหนื่อยหน่ายเราเบื่อหน่ายแปลว่าเราไม่ได้รักอัลลอฮ์จริง เราขี้เกียจเราเกียจค้านแปลว่าเราไม่ได้รักอัลลอฮ์จริง ฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านวันนี้เรามาดูซิว่า คุณลักษณะของบุคคลที่ เครื่องหมายที่บอกว่าหัวใจนั้นมันดีงาม คืออะไร เครื่องหมายที่บ่งบอกว่าหัวใจนั้นดีงามนั่นก็คือว่าหัวใจเหล่านั้น จะมีความเพียบพร้อมไปด้วยกับความยำเกรงต่ออัลลอฮ์กลัวอัลลอฮ์ในทุกเรื่องเลย รักแค่ไหนก็ตามชอบแค่ไหนก็ตามแต่อัลลอฮ์บอกว่าไม่ เขาไม่ทันทีเขาทิ้งทันที ขี้เกียจแค่ไหนก็ตามไม่อยากทำไม่ชอบแค่ไหนก็ตามแต่อัลลอฮ์บอกให้ทำเขาทำได้ทันทีนี่คือเครื่องหมายที่บ่งบอกว่าหัวใจเรานั้นสะอาดและบริสุทธิ์ เรามีความกลัวอัลลอฮ์อย่างแท้จริง เรามีความรักที่จะทำความดีต่างๆอย่างแท้จริง ซึ่งเกี่ยวกับหัวใจเนี่ยนะครับพระรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอาลาอินนะฟิลญะซะดิมุดฆะห์ พึงรู้ไว้เถิดว่าแท้จริงในหัวใจของเรานั้นมีก้อนเนื้ออยู่ก้อนหนึ่ง อิซาซอลุฮะหากว่ามันดีแล้วซอลุฮัลญะซะดุกุลลุฮูร่างกายทั้งหมดจะดีงามหมดเลย วะอิซาฟะซะดัตฟะซะดะติลญะซะดุกุลลุฮูและหากว่า มันเสียหายแล้วร่างกายทั้งหมดก็จะเสียหายไปด้วยอาลาวะฮิยัลกอลบให้รู้ไว้เถิดว่ามุดกะห์ก้อนเนื้อตรงนี้เรียกก็คือหัวใจ นบีใช้คำว่ามุดกะห์ แปลว่ามันเป็นก้อนเนื้อที่ไม่เหมือนกับกล้ามเนื้อ นะไม่เหมือนกับกล้ามเนื้อมุดกะห์คือกล้ามเนื้อที่มันแทบจะไม่เห็นเส้นของกล้ามเนื้อเลยนะครับเรียกว่ามุดกะห์ นะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งใน มุอญิซาตที่อัลเลาะห์ให้กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการพูดตรงนี้และในทางการแพทย์พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่าน เมื่อใครก็ตามเป็นโรคหัวใจหัวใจตีบหัวใจทำงานผิดปกติเส้นเลือดหัวใจอุดตันหัวใจโตอะไรต่างๆผลของหัวใจตรงนี้กระทบกับร่างกายทั้งหมดเลย เขาจะอ่อนแรงเขาจะไร้เรี่ยวแรงเขาจะรู้สึก ใจสั่นรู้สึกทำอะไรไม่ได้ ฉะนั้นแค่ในทางร่างกายปกติถ้าร่างหัวใจปกติที่เป็นก้อนเนื้อเนี่ยถ้ามันป่วยด้วยกับโรคทางกาย มันก็ส่งผลกับร่างกายทั้งหมดเลย จากที่เคยวิ่งได้ก็วิ่งไม่ได้เหนื่อยหอบหมดแรงจะนอนอย่างเดียวจะพักอย่างเดียว นั่นคือหัวใจที่ป่วยทางกายภาพ ฉะนั้นถ้าหัวใจที่ป่วยทางจิตภาพหรือจิตเวช จิตใจที่มันป่วยมันก็ส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมของร่างกายทั้งหมด บางคนเจ้าอารมณ์บางคนขี้โกรธบางคนเป็นคนที่ว่าเอาแต่ใจตัวเองบางคนที่ผิดหวังไม่ได้บางคนเสียใจไม่ได้บางคนเป็นคนแข็งกร้าวแข็งกระด้างบางคนขี้ขลาดขี้กลัวบางคนขี้เกียจ ทั้งหมดนี้ก็เป็นโรคที่เกิดขึ้นกับหัวใจ ฉะนั้นถ้าหัวใจมันสมบูรณ์ดีทั้งทางกายภาพทั้งทางด้านจิตใจ ร่างกายก็จะมีปฏิสัมพันธ์ มีปฏิกิริยาต่างๆที่สมบูรณ์แล้วก็ไม่มีตำหนิอะไรเลยเคยเดินเหินได้ปกติวิ่งได้อย่างแข็งแรงทำงานได้อย่างปกติจิตใจดีเจอปัญหาก็มี EQ มี RQ มีอะไร QQ ทั้งหลายแหล่ 6Q เนี่ยสมบูรณ์หมด เจอปัญหาก็สามารถจะรับปัญหาได้สามารถจะแก้ปัญหาได้ความเฉลียวฉลาดก็ดีอะไรต่างๆก็ดีหมดเลย นี่อยู่ในหัวใจอย่างเดียวนะครับอยู่ในหัวใจอย่างเดียว ฉะนั้น หัวใจที่ดีงามเครื่องหมายของมันก็คือความตักวา ความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเครื่องหมายของความตักวาคืออะไรหนึ่ง การรีบเร่งสู่ความดี ถ้าคนที่มีความตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์นะครับเจออะไรก็ตามที่เป็นความดีเข้าไปคนแรกเลย อ้าวบริจาคหน่อยพี่น้องเราจะสร้าง มัสยิด คนแรกเลย ไม่มีตังเอาแรงเข้าไป ช่วยประกาศช่วยไปตามบ้านต่างๆเนี่ยสุเราจะสร้างใหม่นะสุเราจะซ่อมใหม่นะบริจาคหน่อยเอาเขาจะสร้างโรงเรียนนะเขาจะสร้างสถานท่องจำกุรอานนะเขาจะซื้อที่นั้น <coughs> คนแรกเนี่ยเขาจะเลี้ยงอาหารแก้บวชนะ การเลี้ยงอาหารคนถือศีลอดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ผลบุญเหมือนกับที่คนถือศีลอดเขาทำมาทั้งหมดเลยได้เท่ากับเขาเลย คนทำก็ไม่เสียเราเป็นคนที่เลี้ยงอาหารเราก็ได้ไปด้วย ไปคนแรกเลย พูดถึงละหมาดเขาอาซานอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรไปคนแรกไปก่อนอาซานด้วยซ้ำไปนี่คือหัวใจที่รักความดีงามแปลว่ามีความตักวา อันที่สอง เขาจะให้ความสำคัญกับ เครื่องหมายต่างๆของศาสนาชะอาอิริลละ ชะอาอิร เครื่องหมายของอิสลามคืออะไร การให้สลามกันและกันการยิ้มแย้มแจ่มใสการมีมารยาทดีการดำรงรักษาละหมาดการถือศีลอดการจ่ายซะกาตการทำฮัจญ์ไอ สิ่งที่เป็นคำสั่งใช้ของศาสนา พอถึงวันอีดเขาให้ความสำคัญกับวันอีดถึงช่วงฮัจญ์เขาให้ความสำคัญกับช่วงฮัจญ์ถึงช่วงเวลาของการทำความดีต่างๆบวชอาราฟะห์เขาก็จะบวชอาราฟะห์บวชชาวานเขาก็จะบวชชาวานนบีให้ถือศีลอดวันจันทร์วันพฤหัสเขาจะถือวันจันทร์วันพฤหัส จะรู้สึกให้ความสำคัญกับมันอะไรที่เป็นเรื่องศาสนาปุ๊บสำคัญหมดเลยอะไรเป็นเรื่องดุนยาปุ๊บไว้ก่อนไว้ก่อน ปัจจุบันมันกลับกัน พอเรื่องศาสนาปุ๊บไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนพอเรื่องดุนยาปุ๊บคนแรกเลย โอ้ยวันนี้เขาเอาข้าวมาแจกไปคนแรกเลยเนี่ยอัลลอฮ์เรียกไปสู่การละหมาดไปคนสุดท้ายเลย มันกลับกันเพราะฉะนั้นหัวใจที่มีความตักวาเขาจะรีบเร่งสู่ความดีงาม เขาจะ ให้ความสำคัญกับบทบัญญัติของศาสนา อะไรก็ตามที่อัลลอฮ์บอกว่าดีเขาบอกว่าดีหมด แล้วก็ทำด้วยไม่ใช่บอกว่าดีแล้วไม่ทำนะบอกว่าดีแล้วทำด้วยอะไรก็ตามบอกอัลลอฮ์บอกว่าไม่ดีเขาหยุดทันทีบอกเนี่ยอัลลอฮ์ห้าม ครับการมีมารยาทที่ดีการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีการทำตัวเป็นมุสลิมที่งดงาม นี่เป็นชะอาอิรเป็นเครื่องหมายของการเป็นมุสลิมเช่นเดียวกัน ประการที่3ที่บ่งบอกถึงการที่เขาเป็นผู้ที่มีความตักวา ที่สมบูรณ์พูดง่ายๆคือมีหัวใจที่ดีงาม มีอีหม่านที่ดีมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ อีกอันหนึ่งก็คือว่า เมื่อเขาได้รับคำแนะนำได้รับคำตักเตือนในทางที่ดีเขาจะรีบเร่งไปสู่มัน มีคนมาเตือนเขาพี่น้อง นะพี่ชายน้องชายเนี่ยถ้าทำไม่ถูกนะที่ถูกต้องสุนนะนบีคือแบบนี้นะ เวลาละหมาดเนี่ยต้องทำน้ำละหมาดให้สมบูรณ์นะเนี่ยตรงเนี้ยล้างไปไม่ถึงเนี่ยละหมาดใช้ไม่ได้นะเวลาตักเบียรนะให้มีความสงบละหมาดช้าๆนะลูกกัวให้ลูกกัวดีๆนะมีคนมาตักเตือนเขาเขาน้อมรับทันที อ๋อจะซากุมุลลอฮ์ค่อยรอนะผมไม่ได้ระมัดระวังไปผมจะแก้ไขและปรับปรุงทันที ฉะนั้นเมื่อเวลามีใครมาแนะนำเราว่าเนี่ยซุนนะห์นบีทำแบบนี้นะ สิ่งนี้เป็นบิดอะห์นะอย่าไปทำนะ มุมินจะต้องทำแบบนี้นะมีคนมาแนะนำเขารีบยึดมั่นและปฏิบัติตามทันที จะไม่ดื้อด้าน ครับจะไม่ดื้อด้านจะไม่เถียงจะไม่ข้างๆคูๆจะไม่อ้างฟ้าอ้างฝนอะไรต่างๆโดยเฉพาะเมื่อเป็นคำนะซีฮะห์คำตักเตือน เขาจะรับทันทีครับอันที่สี่ ลักษณะของคนที่มีความตักวาเขาจะมีความสมถะในเรื่องของโลกดุนยา ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนรถรุ่นใหม่ๆทุกปี ไม่จำเป็นจะต้องขยายบ้านตกแต่งบ้านทุกปีไม่จำเป็นจะต้องมี ทุกอย่างเพียบพร้อมหมดในเรื่องดุนยาไม่จำเป็น เพราะในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่มนุษย์ต้องการมากที่สุดคือ บ้านหนึ่งหลังที่เขาสามารถจะซุกหัวนอนได้ อาหารแต่ละมื้อที่พอจะให้เขามีแรงทำงานได้ไม่ต้องอิ่ม น้ำที่สะอาดที่จะไม่ทำให้เขาเจ็บป่วย และเวลาในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แค่นั้นเองที่คนเราต้องการ ฉะนั้น เราไม่ได้ต้องการบ้านพื้นที่ขนาด300ตารางเมตร เพื่อจะอยู่กันแค่2คนมองหน้ากันไปมองหน้ากันมา <coughs> บางครั้งทั้งชีวิตน่ะห้องรับแขกกับห้องนอนแค่นั้นแหละ แต่ต้องมีบ้านหลังใหญ่ไว้ก่อนเพื่ออะไรก็ไม่รู้รออะไรก็ไม่รู้ เสื้อผ้าเปิดตู้เสื้อผ้ามาแต่ละทีตู้เสื้อผ้าร้องไห้แล้วร้องไห้อีกแน่น แน่น ช่วยเอาฉันไปบริจาคทีเสื้อผ้าบอกนะไม่ได้ใช้ฉันเลยนะอัลเลาะห์จะสอบสวนอัลเลาะห์จะลงโทษนะบริจาคไปเถอะ สรุปเอาเข้าจริงๆแล้วใน เสื้อที่เต็มราวเนี่ย จะมีตัวที่เราใส่เป็นประจำไม่เกิน5ตัว ถ้าสำหรับมีเสื้อเป็น10นะเป็น20ตัวนะไม่เกิน5ตัว ตัวนี้ใส่ทำงานตัวนี้ใส่ไปสุเหร่าตัวนี้ใส่วันอีดวันศุกร์ มีแค่นี้แหละ และตัวซ้ำๆด้วย ไม่ต้องเอาอะไรผมเองก็ได้ครับพี่น้องศรัทธาที่รักทุกท่านเปิดตู้มาก็มีเสื้อผ้าเยอะเหมือนกันเพราะเวลาคนนั้นเอามาฝากคนนี้เอามาฝากนะครับไปทำฮัจญ์มาปุ๊บก็นึกถึงอาจารย์เจซาฮุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับขอเราตอบแทนเอาเสื้อผ้ามาฝาก ทำไมครับก็แขวนไว้สุดท้ายก็ไอตัวเก่าๆตัวเดิมๆนั่นแหละใส่ซ้ำๆพอตัวใหม่ๆจะเอามาบางทีก็เสียดายมัน หรือบางทีก็ไม่ทันได้ซักไม่ทันได้รีดเนี่ยคนเราก็จะมีแค่นี้แหละอาหารเปิดตู้เย็นมาเต็มตู้เลย เต็มตู้เลยถามว่าที่เราจะหยิบมากินคืออะไร ก็เท่าที่เรากินได้ ท้ายที่สุดบางทีนะครับอาหารเต็มตู้นะไม่เอาเอาไข่มาต้มมาตอกกินกับข้าวจบไม่ต้องยุ่งยาก นะบางอย่างแช่แข็งไว้มันแข็งมากต้องมาดีฟรอสต้องมารอต้องมาอะไรเสียเวลาทอดไข่กินจบ สรุปเราต้องการอาหารแค่นิดหน่อยเพื่อชีวิตจะดำเนินต่อไปได้เราต้องการเสื้อผ้า ที่มันปกปิดร่างกายได้ชุดเดียวก็ได้ ครับซอฮาบะห์หลายๆท่านนะครับพี่น้องทั้งหลายทราบหรือไม่ ท่าน ซะอีดบินอามิรถ้าจำไม่ผิดนะครับหรือท่านอัมรุบนุอัสเนี่ยนะขออภัย ท่านอุมัร สั่งให้ไปปกครองเมืองฮิมส์ อยู่ที่ซีเรียใกล้ๆซีเรียเป็นอาณาจักรที่มั่งคั่ง เคยเป็นของโรมันมีความมั่งคั่งมีความอุดมสมบูรณ์ ท่าน มีเสื้อแค่ตัวเดียว มีทั้งตัวทั้งเนื้อทั้งตัวมีเสื้อแค่ตัวเดียวท่านอุมัรให้ม้ามาให้ขี่ม้าไปท่านบอกไม่เอา <coughs> ฉันจะเดินไป ทำไมไม่ขี่ม้าล่ะมันเป็นของส่วนกลางฉันกลัวว่าถ้าฉันทำให้มันเสียหายไปอัลลอฮ์ถามฉันฉันตอบไม่ได้ฉันไม่เอาไม่อยากจะรับผิดชอบเดินไป นะมีไม้เท้าอันนึงกับถุง ผ้าถุงนึง ในถุงผ้า ไม่ได้มีเสื้อผ้ามีอาหารแค่พอที่จะเดินทาง และอาหารที่เตรียมสำหรับเดินทางคืออะไร อินทผลัมมื้อละเม็ดหรือเศษขนมปังมื้อละเม็ดแค่นั้นแหละ มื้อละนิดๆหน่อยๆเดินทางไปจนถึง ปกครองเมืองที่ร่ำรวยที่สุดเมืองหนึ่งในอาณาจักรอิสลาม วันหนึ่งชาวเมืองก็มาทำฮัจญ์กันก็ผ่านมะดีนะห์ก็แวะทักทายท่านอุมัร ท่านอุมัรก็ถามว่าเป็นไงมั่งนะพวกท่านเป็นอยู่อย่างไรบ้างก็ถามไถ่แต่ท่านอุมัรจะเป็นผู้ปกครองที่ติดตามข่าวสารอยู่ตลอดเวลา และท้ายที่สุดก็ถามว่าและผู้ปกครองที่ฉันส่งไปปกครองเป็นอย่างไรบ้าง ชาวเมืองก็บอกโอ้สุดยอดเลยโอ้รอซูลุลลอฮ์สุดยอดมากๆแต่ว่ามีอยู่3ปัญหา คนเนี่ยมี3ปัญหา1ใน <coughs> ตลอดทั้งสัปดาห์ จะมีอยู่วันหนึ่งไม่ออกมาทำงาน ใครไปเรียกยังไงไม่ออก เวลากลางคืน ใครไปเคาะไปเรียกยังไง ไม่ตอบรับ และตอนเช้าออกมาทำงานสาย3ข้อหา ที่เหลือดีหมด ท่านอุมัรก็ไม่สบายใจ นะครับก็ วันหนึ่งท่านก็เรียก เนี่ยซอฮาบะห์ท่านนี้มานะครับเรียกมาเพราะท่านเป็นคอลิฟะห์ผู้ปกครองก็ต้องดูแลทำไมคุณทำแบบนี้ เรียกมา <coughs> เรียกมาสอบสวน ปรากฏว่าท่านก็บอกว่าที่ฉันออกมาทำงานสายเพราะว่าในบ้านฉันไม่มีคนรับใช้และภรรยาฉันสุขภาพไม่ดีฉะนั้นก่อนที่ฉันจะออกมาฉันก็จะนวดแป้งทำโรตีให้กับภรรยาของฉันแล้วก็ออกมา ส่วนตอนกลางคืนที่ฉันไม่รับใครเลยอะไรเลยใครจะมาไงฉันไม่รับเลยเพราะว่าฉันให้เวลาเขาตลอดทั้งวันในการจัดการเรื่องราวของพวกเขาตอนกลางคืนเป็นเรื่องระหว่างฉันกับอัลลอฮ์ ทำอิบาดะห์ ละหมาดทั้งคืนขอดุอาทั้งคืน ส่วนที่หนึ่งวันไม่ยอมออกมาก็เพราะว่าทั้งเนื้อทั้งตัวฉันมีเสื้อตัวนี้แค่ตัวเดียว และ วันนั้นน่ะฉันจะต้องซักเสื้อผ้าเสื้อชุดนี้แหละ ตอนที่ฉันซักเสื้อผ้าฉันก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่ฉันก็ต้อง รอให้เสื้อผ้าแห้งก่อนถึงจะใส่แล้วออกมาได้ฉะนั้นวันนั้นฉันจึงไม่รับแขก ซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องดูแล้วกันครับความยำเกรงความตักวาของซอฮาบะห์ ฉะนั้นเขาไม่ได้สนใจในโลกดุนยาเขารู้ว่ากุลลุมันอะลัยฮาฟาน ทุกอย่างที่อยู่บนโลกดุนยาทุกคนที่อยู่บนโลกดุนยาจะต้องตายจะต้องพินาศหมดมันจบ ทรัพย์สินของโลกดุนยาไม่เราจากมันก็มันจากเรา นาฬิกานับใส่อยู่ชื่นชมโอ้ดีดีอย่างนั้นดีอย่างนี้วันหนึ่งไม่มันพังก็เราตาย ก็ต้องจากมันอยู่แล้ว โทรศัพท์ของเราเราใช้มาตลอดเวลา ครับชอบมากโอ้ยรุ่นนี้ดีอย่างนั้นดีอย่างเงี้ยโอ้ยสุดยอดถูกใจมากๆไม่วันหนึ่งเราตายจากมันก็มันพัง นับวันร้ายคืนร้ายตกน้ำปั๊มไปเรียบร้อย จบ ครับแต่ดีโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆมันก็ทนน้ำได้มากขึ้นแต่ก็พังได้อยู่ดี นะครับ ขับรถไปหลุดจากกระเป๋าตกลงไปรถทับไปเรียบร้อยจบ มันจะมีเหตุไม่เราจากมันก็มันจากเราบ้านที่เราภาคภูมิใจบ้านโอ้นี่อุตส่าห์สร้างมาด้วยความยากลำบากทำงานเก็บเงินแทบตายกว่าจะได้บ้านหลังนี้มาฉันภูมิใจมาก นับถามว่าภูมิใจได้กี่ปี นะดูที่ซีเรียเป็นตัวอย่างครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ดูที่ <coughs> ตุรกีที่อัลลอฮ์ให้เห็น แผ่นดินไหวที่รุนแรง ตึกหลังใหญ่ๆตึกที่สร้างมาอย่างแข็งแรงพังเหมือนกับตึกที่ ไม่มีมาตรฐานเลย แต่ว่าเขาไปตรวจสอบดูแล้วการสั่นไหวของแผ่นดินน่ะมันถอนรากถอนโคนตึกมันทำลายฐานตึกเลยเหมือนกับไม่มีฐานเลยแล้วตึกก็ถล่มลงมา อัลลอฮ์จัดการได้ หรืออัลลอฮ์ปล่อยตึกไว้นี่แหละให้มันอยู่ตรงนี้แหละแต่มาลิกุลมุตเก็บวิญญาณเราไปแล้ว มันก็จบ ฉะนั้น ดุนยามีแค่นี้ซอฮาบะห์ต่างๆเหล่านี้เข้าใจข้อเท็จจริงของโลกดุนยาว่าดุนยาไม่มีอะไรเลยฉะนั้นพวกท่านเหล่านั้นมุ่งหวังอาคิเราะห์ นี่คือคนที่มีความตักวา พอมีความตักวาปุ๊บดุนยาเขาไม่ใส่ใจได้กินอัลฮัมดุลิลละห์ไม่ได้กินก็แล้วไปวันนี้กับข้าวเค็มไปก็อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้กับข้าวจืดไปก็อัลฮัมดุลิลละห์ไม่มีคำว่าบ่นไม่มีคำว่าตำหนิในเรื่องของดุนยาเลยแต่พอเป็นเรื่องศาสนาปุ๊บ ไม่ได้นบีไม่ได้สอนทำไม่ได้อันนี้ผิดสุนนะห์ไม่ได้นี่นบีสั่งแบบนี้อัลลอฮ์สั่งแบบนี้ต้องทำแบบนี้คือ นั่นคือความตักวาการที่มีความตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นใครที่มีลักษณะแบบเนี้ยนะครับอันแรกสุดก็คือเจอความดีปุ๊บต้องทำรู้สึกว่าต้องทำความดีอันนี้เป็นความดีเนี่ยไปก่อนคนแรกเลยอันที่สองอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของศาสนาให้ความสำคัญยิ่งกว่าทุกเรื่อง อันที่สาม นะเวลามีใครมาตักเตือนมีใครมาแนะนำมาห้ามปรามต่างๆ ด้วยกับกุรอานด้วยกับหะดีษที่ถูกต้องตอบสนองอย่างรวดเร็วตอบรับอย่างรวดเร็ว <coughs> ประการที่สี่ก็คือว่าความสมถะ ในเรื่องของโลกดุนยา ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายนักเกี่ยวกับเรื่องของโลกดุนยาดุนยาได้ก่อนทำดุนแล้วไม่ได้ก็แล้วไป มีความสมถะ ไม่ใช่วุ่นวายนะครับอย่างเนี้ย รอมฎอนทุกวันนี้ ผมเชื่อเลยว่าหลายๆบ้านเริ่มสะสมแล้วเริ่มเตรียมแล้ว เนี่ยรอมฎอนจะมาแล้วจะกินอะไรเป็นสโฮตซื้อข้าวนั้นมาซื้ออันนี้มาซื้ออันนู่นมา รอมฎอน สำหรับการถือศีลอดไม่ใช่ถือศีลอิ่ม รอมฎอนเป็นเรื่องของการอดอาหารไม่ใช่กินอาหารฉะนั้นหลายๆบ้านเตรียมอาหารโอ้ยซะฮดจะต้องมีนมจะต้องมีขนมจะต้องมีผลไม้จะต้อง อะไรสารพัดอย่างเยอะแยะไปหมดเลย <coughs> จนกระทั่งท้ายที่สุด ชีวิตในเดือนรอมฎอนก็ยุ่งอยู่กับการทำอาหารละศีลอดทำอาหารกินข้าวซะฮด เสียประโยชน์เสียประโยชน์ฉะนั้นพี่น้องครับการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน คือการใช้ชีวิตแบบปกติพร้อมกับอดข้าวอดน้ำเพิ่มแค่นั้นเอง พร้อมกับการ งดเว้นระงับจากสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดพร้อมกับการอดทนอดกลั้นต่อสิ่งที่มายั่วยุเราต่างๆนานา ไม่ได้แปลว่าพอจะถือศีลอดปุ๊บกินแบบกินอภิมหากินละศีลอดทีเนี่ยกว่าจะ ยืนละหมาดได้ก็ต้องนู่นละ3 ทุ่ม 4 ทุ่มกว่ามันจะย่อยหรือบางคนก็ ท้องอืดอาหารไม่ย่อย นะบางคนเข้าโรงพยาบาลก็ช่วงนี้แหละอันนี้ไม่ใช่นะครับ ถ้ารอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลายๆครั้งท่านถือศีลอดด้วยกับอินทผลัม 2-3 เม็ด น้ำแก้ว2 แก้ว ท่านละศีลอดด้วยกับอินทผลัม 2-3 เม็ดแล้วก็น้ำแก้ว2 แก้วนั่นคืออาหารมื้อเช้าและมื้อเย็นของท่าน <coughs> บรรดาซอฮาบะห์หลายท่านท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ครับครั้งหนึ่งได้อินทผลัมมา15 เม็ด ท่านก็ใช้5 เม็ดแรกเป็นอาหารแก้บวช ท่านใช้5 เม็ดที่2เป็นอาหารกินข้าวถือบวชสะฮด และท่านใช้อีก5 เม็ดเป็นอาหารในการละศีลอดของอีกวันหนึ่ง ก็แปลว่า อินทผลัม5 เม็ดคืออาหาร1มื้อ ของเราอินทผลัม5 เม็ดก็คือของกินเล่น ยังไม่ได้นับเป็นอาหารเลยด้วยซ้ำไปมีนมมีขนมมีข้าวมีอะไรต่างๆมากมาย เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องระวังว่าอัลลอฮ์บอกว่าซุมมะละตุสอาลุนนะเยามะอิดินอานินนะอีม หลังจากนั้นในวันกิยามะห์เนี่ยเราทุกคนจะถูกสอบสวนในเนียมะห์ความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้กับเรา สิ่งที่อัลลอฮ์ไม่ว่าอะไรเราอัลลอฮ์ไม่เอาโทษเราก็คือสิ่งที่มันจำเป็นแก่ชีวิตของเราอาหารที่เรากินไปเพื่อประทังชีวิต ร่างกายเราต้องการ500แคลอรี่ในการดำรงชีวิต เกิน500ปุ๊บอัลลอฮ์ถามแล้ว ได้มาจากไหนขอบคุณอัลลอฮ์แล้วหรือยัง นะครับอยู่ในหลักการหรือเปล่าทำถูกต้องหรือเปล่าอะไรต่างๆอัลลอฮ์ถามรายละเอียดหมดทุกอย่างเลย นะครับ <coughs> ฉะนั้น ถ้ารอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่านะอย่าได้จากดุนยาไปนอกจากตัวท่านจะเบานะทำตัวให้เบา ในโลกดุนยาทำตัวให้เบาและอาคิเราะห์จะสบาย ซอฮาบะห์ก็บอกว่ายังไงหรืออัลรอซูลุลลอฮ์การทำตัวให้เบา นบีก็ถามว่าท่านมีอาหารสำหรับวันนี้ไหม อาหารที่จะกินในวันนี้ทั้งวันมีไหม ซอฮาบะห์ท่านก็บอกว่ามีครับโอ้รอซูลุลลอฮ์แล้ววันพรุ่งนี้ล่ะ ซอฮาบะห์ก็บอกว่ามีครับโอ้รอซูลุลลอฮ์และวันมะรืนนี้ล่ะซอฮาบะห์ก็บอกว่ามีครับโอ้รอซูลุลลอฮ์นบีก็บอกว่าถ้าเช่นนั้นท่านก็ นะถ้าเช่นนั้นท่านก็หนักแล้วท่านกำลังหนักแล้วนะครับเพราะฉะนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้ เตือนเรา นะว่าอย่าได้ทำตัวให้หนักก็คือมีอาหารสลับ 2-3 วันไปเนี่ยมันเป็นเรื่องหนักแล้ว และพี่น้อง คำว่าอาหารสลับวันนี้ของซอฮาบะห์ ไม่ได้แปลว่าเนื้อ 2-3 กิโลในตู้เย็นข้าว 4-5 ลิตรในถังไม่ใช่ อาหารหนึ่งมื้อของเขาคือขนมปัง ชิ้นเล็กๆสักชิ้นหนึ่ง อินทผลัมเม็ด2 เม็ด และก็น้ำ หรือนม อาหารนี่คืออาหารมื้อเช้าอีกมื้อหนึ่งก็คือมื้อเย็นไม่ใช่เช้ากลางวันเย็นนะครับมื้อเช้าแล้วก็มื้อเย็น นั่นคืออาหารหนึ่งวัน ฉะนั้นมีแค่เนี้ยติดต่อกัน3 วันนบีบอกว่าท่านน่ะตัวหนักแล้วท่านหนักแล้วแปลว่าวันกิยามะห์มีเรื่องให้ถูกสอบสวนเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านนะครับขอให้เราระมัดระวังรอมฎอนคือเดือนแห่งโอกาสในการทำความดีต่างๆให้เราทั้งหลายนั้นพยายามทำความดีต่างๆให้มากมาย อินชาอัลลอฮ์นะครับในวันพรุ่งนี้ที่เรามาเจอกันเราจะเข้าสู่โรครับตัวโรคแล้วล่ะอัมรอดุลกุลูบเนี่ยอัมรอดกุลูบ โรคทั้งหลายของหัวใจโรคร้ายที่ทำร้ายจิตใจของเรานะครับเราจะได้รู้กันแล้วว่ามันมีอะไรบ้าง ที่นำไปสู่กะบาเอตบาปใหญ่ทั้งหลายที่ทำให้เราสูญเสียผลบุญของการถือศีลอดที่ทำให้เราสูญเสียความดีงามต่างๆมากมายครับสำหรับวันนี้ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความรักความเมตตากับเราทุกคนอภัยโทษในความผิดบาปทั้งหลายขออัลลอฮฺทำให้รอมฎอนในปีนี้เป็นรอมฎอนที่ดีที่สุดในชีวิตของเราและให้เราได้มีโอกาสในการถือศีลอดไปในอีกหลายๆรอมฎอนอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์